นี่คืออีกหนึ่งฉากถ่ายทำ Jurassic World ภาคล่าสุดที่กำลังจะเข้าฉาย สอง กรกฎาคมนี้ แลนด์มาร์คสำคัญที่ต้องห้ามพลาดเมื่อมาเที่ยวกระบี่ กับกิจกรรมไฮไลท์ล่องเรือหัวธงไปชมวิวทิวทัศน์สวยๆ ของภูเขาหินปูนขนาดใหญ่สองลูกขนาบกัน เกิดจากการกัดเซาะของน้ำลมและการยกตัวของหินเมื่อหลายล้านปีที่ผ่านมากลายเป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามแปลกตา รายล้อมไปด้วยธรรมชาติป่าใหญ่ที่อุดมสมบูรณ์ อีกหนึ่งจุด unseen คือถ้ำเขาขนาบน้ำที่ให้ความรู้สึกเหมือนได้หลุดไปอยู่ในโลกดึกดำบรรพ์ในอดีตได้มีการค้นพบโครงกระดูกมนุษย์โบราณที่สันนิษฐานว่าเป็นมนุษย์ที่อพยพมาตั้งถิ่นฐานในพื้นที่แห่งนี้ มีการจัดแสดงโครงกระดูกจำลอง ภาพเขียนสีโบราณบนผนังถ้ำจำลองซึ่งมีอายุประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน ปี รวมถึงจัดแสดงเครื่องใช้และวัตถุโบราณจำลองที่ขุดค้นพบในบริเวณถ้ำบ่งบอกถึงการดำรงชีวิตของคนยุคโบราณทำให้เราได้จินตนาการถึงชีวิตของผู้คนในอดีต เป็นอีกหนึ่งที่เที่ยวต้องห้ามพลาดเมื่อมากระบี่กดบันทึกแล้วตามมาได้เลย